Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศนะครับ นกเงือกนะบริเวณศาลเจ้าแม่ทับทิมคลองใหญ่นะทุกคนนะ จะอยู่บริเวณตรงต้นไม้ตรงนี้เลยนะทุกคน ไม่ใช่ว่ามีแค่ หนึ่งคู่หรือสองคู่นะทุกคนนะผมเห็นเกือบ10ตัวเลยนะทุกคนนะ มีอยู่10กว่าตัวเลยนะจะมีอยู่2ต้นที่น้องมาหาอาหารนะทุกคนนะ จะอยู่บริเวณต้นนี้1ต้นนะครับแล้วก็ต้นไทร ตรงบริเวณ ห้องประชุมอีก1ต้นนะครับ เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหน ได้ยินเสียงน้องไหมทุกคนนี่ไงนี่ไงทุกคนเจอแล้ว มีอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ นี่เห็นไหมน้อง กำลังหา อาหารอยู่นะครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหม ใครที่อยากจะพาน้องๆมาดูนกเงือกนะครับบริเวณศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ก็มาได้ช่วงประมาณ6 โมงเช้านะทุกคน ผมเสียดายมากเลยตอนที่ผมมาตอน6 โมงเช้าที่ขี่ผ่านนะครับ น้องบินแบบประมาณเกือบ10กว่าตัวทุกคน บินมาหาอาหารที่ต้นนี้นะครับ นี่เจอแล้ว นี่ น้องอยู่ตรงซุปพุ่มนี้เลยทุกคนนะ นี่เห็นไหมเห็นหน้าน้องนี่ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงน้องบริเวณพุ่มนี้เลยทุกคน บ้านเราของใหญ่บ้านเรายังสมบูรณ์มากนะทุกคนนะ นกเงือกนี่โอ้มีเยอะมากเลยนะทุกคน นี่ซูมเข้าไปครับ นี่เราจะเห็นน้องเห็นไหมทุกคนนี่ นกเงือกอยู่ตรงนี้คู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงบริเวณต้นไทรนะ นี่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 เห็นไหม นี่เลยทุกคน น้องตัวใหญ่มากอะ่ะ ดูดิ โอ้ยซูมผิดซูมผิด นี่นะทุกคนนะ โอ้เป็นไงทุกคนเห็นน้องไหมครับ นี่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  ดูน้องเงือกหน่อยพี่ น้องเงือก เนี่ย ถ่ายได้ ได้ครับมีเกือบ10กว่าตัวตอนแรกนึกว่ามีคู่สองคู่อยู่ตัวใหญ่อยู่ตัวนู้นอีกชุดหนึ่ง ตัวใหญ่มาก นี่ครับ มีน้องบินมาเพิ่มเลยนะทุกคนนะ มีน้องบินมาเพิ่มอีกตัวนะครับ นี่ครับอยู่ด้านในเลย เราต้องหาช่องว่างครับเพื่อที่จะดู นี่ไงนี่ไงเจอแล้วทุกคน อยู่ด้านบนเลยครับนี่ นี่นกเงือก นี่นะครับ โอ้มีอยู่2ตัวตรงนี้เลยนะทุกคนนะ อยู่ด้านในครับใครมองเห็นมั่ง จะพาลงไปดูนะครับ นี่เรามาพามาดู ความสมบูรณ์ของคลองใหญ่บ้านเรานะทุกคนนะเราไม่ได้มา แบบ รบกวนน้องนะน้องก็มาหาอาหารช่วงเช้านะ พอตก สายๆเดี๋ยวเขาจะเข้าไปในป่า กงกลางแล้วนะครับ นี่ดูน้องตัวใหญ่มากนะแต่ละตัวนะ ผมเห็นเช้านี้ประมาณ10ตัวได้นะ10กว่าตัว ก็บินมาหลายคู่มากนะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบริเวณ ต้นไทรแล้วกันเนาะ บริเวณต้นไทรนะครับ ขอบินอ้อมดูน้องหน่อย นี่เสียงได้ยินเสียงไหมทุกคนนะ เสียงเยอะมากนะครับ ดูเสียงร้อง ตัวใหญ่มากครับ นี่ ครับ เดี๋ยวเราพาไปชมบริเวณต้นไทรแล้วกันเนาะ ว่ามี หลายคู่หลายตัวหรือเปล่านะเพราะว่าน้องบินจากต้นนี้ไปนะ นี่ มาแล้ว นี่ตรงบริเวณต้นนี้อีกต้นนะทุกคนนะนี่ อยู่ปลายยอดเลยนะครับนี่เห็นไหม อีก2ตัวนะครับ นี่นะครับ นี่ทุกคน ตัวใหญ่มากเลยนะนกเงือกคลองใหญ่บ้านเรา สมบูรณ์มากนะครับ ใครที่อยากจะพาลูกหลานมาชมนะต้องมาตอนช่วงเช้านะ น้องมากินอาหารนะเนี่ย นี่เลยทุกคน ลองพามาชมนะครับ กับนกเงือกนะครับ เมื่อก่อนมาแรกๆผมก็ไม่รู้นะ ผมขี่ไปยันไม้รูด เพื่อที่ จะดูนกเงือกนะครับที่ไหนได้บ้านเรามีเต็มเลย สำหรับสายพวกพี่ๆนะที่ ชอบส่องนกคงน่าจะชอบนะครับ กับการส่องดูนกเงือกนะครับ เดี๋ยวเรา วนดูหน่อย ว่าพี่ๆนกเงือกเขาไปอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้เขามาอาหารเวลาเนี่ยเช้าๆนะมันมาตรงต้นไทรนี้นะทุกคนนะ เขาจะมาอยู่ตรงต้นไทรนะครับ แล้วสายๆผมจะเห็นไปนู่นเข้าป่าชุดนี้เลยเนี่ย ป่าตรงนี้ครับน้องไปอยู่ตรงป่าตรงนี้นะครับ พวกพี่ๆนกเงือกนะครับ ตรงนี้กอใหญ่มาก เดี๋ยวเรา บินยังไงดี พุ่มใหญ่ เราพามาให้ พี่ๆคลองใหญ่บ้านเราชมนะว่าบ้านเรายังสมบูรณ์ขนาดนี้เลยนะทุกคนนะ ในการมาดูนกเงือกยามเช้านะครับ เมื่อเช้ามาออกกำลังกายนะครับ แล้วก็มาชมนกเงือกด้วยนะทุกคนนะ นี่เจอแล้วพี่ๆเขาอยู่นี่นี่เอง นี่นะครับ อยู่ในพุ่มนี้ เห็นไหมทุกคน นี่พี่ๆเขาอยู่เป็นคู่นะครับ อยู่เป็นคู่ นี่นะครับ พี่ๆเขาก็ มาสวีทวิวโอ้พี่เขาบินไปนู่นแล้ว ตามไปหน่อย นี่ พี่เขาบินไปนู่นนะครับ นี่ตามไปดูพี่ๆหน่อยนะครับ เขาบินอยู่บริเวณเนี้ยหน้าป่าบ้านเราตรงนี้นะครับ นี่ครับเขาก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ เขาก็จะอาศัยอยู่ในนี้นะครับ นี่ มาอยู่นี่นะครับ นี่ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายให้ดูครับ ถ่ายให้พี่ๆชมนะครับ ใครที่ ตื่นสายเนาะ ไม่มีโอกาสได้มาเห็นนะว่าบ้านเรายังสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ ลองมาชมในคลิปผมได้นะ ผมจะ พยายามถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับ ไปไหนแล้ว นี่บริเวณป่าด้านหน้าของศาลเจ้าแม่นะทุกคนอันนี้ บริเวณป่าบริเวณหน้าศาลเจ้าแม่นะโตเร็วมากนะทุกคน ที่ผมมาเมื่อก่อนนี่ ป่าพวกนี้ยังไม่มีเลยนะ ยังเป็นแบบโล่งมองเห็นทะเลมองเห็นปลายสะพานเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้นี่ป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะทุกคน นี่ ป่ากว้าง แล้วก็ใหญ่มากนะครับ เพื่อที่ให้ พวกนกเงือกอาศัยอยู่นะครับในนี้เลยที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะทุกคนนะสำหรับใครที่มาสักการะองค์เจ้าแม่ทับทิมนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสได้เจอกับนกเงือกนะครับนกเงือก หลายคู่มากเลยนะ วันนี้ที่ผมเห็นก็ประมาณ 5-6 คู่ได้นะทุกคนนะใครที่ ผ่านไปผ่านมาแวะเที่ยวหรือว่าแวะ สักการะขอพรองค์เจ้าแม่ทับทิมคลองใหญ่นะครับ ก็ลองมาดูที่บริเวณต้นไม้2ต้นที่ผมบอกนะทุกคนนะ จะมีนกเงือกให้ชมนะถ้ามาช่วงเช้าหน่อยก็ จะเจอนกเงือกนะครับ หรือว่าถ้าสายๆนะครับถ้าสายๆก็จะอยู่ตรงบริเวณป่านะครับ คอยสังเกตดีๆนะครับมีต้นนี้1ต้นนะครับ แล้วก็ต้นไทรข้างกำแพงอีก1ต้นนะทุกคนนะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะก็ ลองมา ขอพรองค์เจ้าแม่ทับทิมนะครับ แล้วก็มา แวะชมนกเงือกได้นะครับ ที่นี่ก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ ที่คลองใหญ่บ้านเรา มีอะไรมากมายให้ทุกคนได้มาเที่ยวหานะทุกคน สำหรับใครถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอ้วนพางทะเลบูรพาด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า ว่าเราจะพาไปชม แหล่งท่องเที่ยวหรืออะไรในคลองใหญ่นะครับคอยติดตามชมนะครับ กับทางเพจอ้วนพางทะเลบูรพาและช่อง YouTube ของเรานะครับขอบคุณครับ